ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ แฟนมวยมีความหวัง ศรีสะเกษกำปั้นชาวไทยเคลื่อนไหวแบบนี้ หลังเงียบหายไปนาน ความเคลื่อนไหวของเจ้าแหลม ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกชาวไทย ที่กำลังมุ่งมั่นฝึกซ้อม เพื่อเตรียมหวนทวงคืนบัลลังก์โลก ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี อีกครั้ง โดยนับตั้งแต่ที่กำปั้นชาวไทยพลาดโอกาสทวงแชมป์คืนหลังพ่าย ที เค โอ ยกที่ แปด ให้กับเจสซี่ โรดริเกซกำปั้นดาวรุ่งชาวสหรัฐที่รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว เจ้าตัวก็มีเพียงแค่การชกอุ่นเครื่องในบ้านกับไหม พอธวัชชัย และเอกตะวัน มกรุงเทพธนบุรี สองนักชกไทย ล่าสุดนักชกชาวไทยวัย สามสิบหก ปี ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ด้วยการโพสต์ภาพ ในขณะที่กำลังพันมือ ก่อนเขียนข้อความว่าชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่าย มันมีเรื่องที่ให้ท้าทายอยู่เสมอ งานนี้ทำเอาแฟนมวยชาวไทย ต่างเข้าไปให้กำลังใจเจ้าตัวเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งมีความหวังว่าในเร็วๆนี้ เจ้าตัวอาจได้หวนบินชกที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง หลังจากที่เหลือสัญญากับ ดี เอ แซด เอ็น อีกหนึ่งไฟต์ซึ่งแน่นอนเป้าหมายของเจ้าแหลม ยังคงเป็นเข็มขัดแชมป์สภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทที่เอสกันโลฮวนฟรานซิสโก เอสตราดาคู่ปรับเก่าครองอยู่ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ